สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยครับกับอูชนะชัยทางสองอีสานสร้างโตมื้อนี้สิพาพี่น้องมา
กินข้าว
กินตำส้มหมกยมครับ
หลาย
มาเบิ่งกันเลยครับ
วันนี้กินข้าวแกงกบอร่อยจัง
พาพี่พาน้องมา กินของเปรี้ยวๆครับ ตำตาหวานครับบางคนเอิ้นเอิ้นตำตาหวาน ส่วนสีตาหวานจังไดนั่นเดี๋ยว เดี๋ยวก็เห็นเองแหละครับ โอ้แดดออกแล้ว โอ้ยกูตำกันน้ำลายแตกครับพี่น้อง ตำด้วยความระมัดระวังนะครับหนามมันตีกระเด็นสายตาสีแสบ โอ้ย สุดยอดสุดยอด บรรยากาศร้อนๆหนาวๆครับ อยากสมแต่เช้าเลยมันเนี่ย อ่ะได้ที่แล้วนี่ปุ้งบัดนี้ปุ้ง ดับแหลกน้ำตาล ผู้ใดมัก หวานๆก็ใส่น้ำตาลนิดจักหน้อยครับ ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่ น้ำปลาจะใส่หลายนะ มันสิเค็ม ขาดบ่ได้คือกะปิครับตำบักยมมันต้องใส่กะปิ สันบ่แซ่บครับ จากสอนหนึ่ง ใส่หลายเค็มใส่พอมีกลิ่นหอมๆ น้ำลายแตกมันบ่พี่น้อง มาเด้อมาเด้อ ที่ขาดบ่ได้ครับ ที่ขาดบ่ได้ก็คือปลาร้าครับผมเนี่ยปลาร้าหอมๆเฮ็ดเองครับ ปลาร้าเฮ็ดเอง ใส่นอแนวตากกับบัดเนี่ย ปลาร้าเฮ็ดเองครับ หอมๆนัวๆเลย มันพี่น้อง น้ำลายแตกแล้ว ใส่หลายแซ่บหลาย โอ้ หอมขนาด หอมขึ้นดังเลย เอาละมา นัวกัน อืม โอ้ มาเด้อพี่น้องตำตาหวาน พอพอครับ เอาละครับพี่น้องมาเด้อมากินตำตาหวานน้ำกันครับ มาเบิงมาเบิงโอ้เป็นแสบขนาดปลาแดกกระหอมครับ มามามา คำใหญ่ๆเลยครับ อือหือ อืม
ถ้าก็
ตาหวานดีครับพี่น้อง
แม่ก็พัก แซ่บจัง
อ้าวปลาแดกนัวๆครับพี่น้อง อืม อ่าตาแจงเลยครับพี่น้อง มาเด้อครับกินตำตาหวานครับ อือหือ ปลาแดกนัวพ่อปลาแดก อือหือ จานละแน่ครับ อืม ตอนปลาแดกตอนนี้ไง พี่น้อง อืม แกงง่วงครับ ตำตาหวาน โอ้แสบขนาด โอ้ ปลาแดกตอนนี้ไงครับ ปลาแดกเฮ็ดเอง หอมแสบนัวครับ อือหือ กินแบบบานๆครับ อืม โอ้ย เริ่มหอนแล้วครับพี่น้อง โอ้ แซ่บขนาด กินผู้เดียวบ่เบิดครับพี่น้องมาเด้อมาเด้อ โอ้ ส้มตำพื้นบ้านครับ ตำตาหวาน เอาละครับ สำหรับผู้ใดมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยครับ แล้วก็ อย่าลืมติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อครับสำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ครับเดี๋ยวสิพาไปกินให้เบิดก่อนครับ